มัด ลงไปจัง
หวัดดีไหมทอง หวัดดีนินนี่ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้ากำลังพามาดูคุณลุง มาดูคุณลุงจะเอาต้น เชอรี่ขึ้นให้ป้านะคะ เพราะว่ามันล้มนะคะ
ค่อยๆกันนะ ไปส่วนทั้งคนนั้น
จะดึงหรือว่าจะมาดันทางนี้ดีคุณลุง
ดึงเบื้องน้ำก่อน
น้องไหมทองก็มาให้กำลังใจหรือว่ามากรีดทางเขาเนี่ย น้องนินนี่ก็มาให้กำลังใจด้วย โอ้โหใช้วิธีดึงแล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันใช่ไหมคะเนี่ย อีกคนหนึ่งดึงอยู่ด้านนอก อีกคนหนึ่งก็ผลักดันอยู่ข้างในจะขึ้นไหม
ขึ้นวะ
จะขึ้นไหมน้องไหมทองเห็นเป็นเรื่องสนุก น้องไหมทองก็วิ่งไปวิ่งมา เชียร์ เขาอยู่นี่แหละ
มาพี่
ต้องมาใช้ แบกหามขึ้นใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ดันขึ้น อันนี้เป็นต้น เชอรี่ป่านะคะ เป็นเชอรี่ป่าหวาน ต้นนี้จะหวานนะคะ แต่ว่า เขาก็ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นทรงพุ่มเตี้ย คุณลุงก็ตัดแต่งกิ่งออกจนจะหมดแล้ว เหลือแต่ข้างบนก็ยังอุตส่าห์ล้มได้ เหลือแต่ข้างบนนะคะ กิ่งบนก็ยังอุตส่าห์ล้ม ทีนี้ก็โค่นนะคะ เพราะว่าโดนฝน โดนน้ำมันก็โอ้โหนี่ ลุ้นมากเลย ป้าก็กำลังลุ้นมากเลย โอ้โหไม้ทอง ไม้ทอง คุณตากับป้าเจ้าเก่งไหมไม้ทอง
ดึงคุณเลย
คุณตากับป้าเก่งไหม
ดึงทั้งนี้
อุ้ย
เดี๋ยว
เก่งไหมเก่งไหมไม้ทองอยากช่วยไม้ทองอยากช่วยจังเลย ไม้ทองอยากช่วยให้เขาโอ้ยไม้ทองไม่เอาลูก ไม้ทองไม้ทอง มานี่มานี่มานี่ ไม้ทองซุกซนนะคะ จะช่วยดึงแต่ว่าไปกัดเท้าของคนดึงนะคะ ดูสิเนี่ย
มาทางพี่มาดันทางพี่ มาทางพี่
แล้วทำไมไม่เตรียมไม้ก่อนคะ
มาตึงไว้ก่อน มาจำนี่นะก่อน
โอ้โหจะอยู่ไหมคะคุณลุง
เอาเหล็กมาดันมันอีกนะ
เอาไม้มาค้ำยันอีกบ่
เดี๋ยว ไปทางนี้
ดู
ไปเรียมนี่
น้องไหมทองก็อยากจะช่วยเกะกะเขาแล้วไหมทอง
ไปนะ
ช่วย
เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยว
<laughs>
แย่ตัวนี้
ช่วยเกะกะเขา
เดี๋ยวจะมาดึงตัวนี้
นี่ก็ผมดันให้พ่อ
น้องนินนี่ก็ได้แต่มาให้กำลังใจนอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆน้องไหมทองนี่ก็ดื้อซน ดื้อซน อยากช่วย ไหมทองนี่จะช่วยตลอดเลย <laughs> เล่นสนุกเด็กน้อยอะไรก็เล่นสนุกไปหมดเลย
ต้องมาดันทางสิ เดี๋ยวมาทางง่ายมากว่างมาเดี๋ยวจะหาเสามัน หมูปั้ง โอ้ย
<laughs>
โอ้ย เรื่องตามหน้าตามหลังอยู่เว้ย
คุณตาโมโหแล้ว คุณตาโมโหแล้วไหมทอง เอาแล้วเอาแล้ว
เดินเลย
<laughs> วิ่งโอ้ยสนุกใหญ่เลยตัวเล็ก วิ่งตามตาไปนู่นแล้ว
มัดนั่นมามัดไม้
ขึ้นไปแล้วแต่ก็ อันนี้คือต้นเชอรี่ป่านะคะกำลังออกลูกเล็กๆเยอะเลยนะคะ
มันก็มัดด้วยกัน นี่มองมัดใส่บอกมอง
ก็เป็นผลไม้กินสำหรับกินส้มกินเปรี้ยวที่เขาว่า
เอามองมัดใส่
กินเมี่ยง ผลไม้กินเมี่ยง
เสือก ดึงน้ำอีก
อันนี้ เมื่อก่อนนี้มันจะต้นใหญ่นะคะแล้วก็ กิ่งโน้มอยู่กับพื้นตลอดเลยคุณลุงก็ตัดทิ้ง ตัดจนจะหมดเหลือแต่ข้างบนมันก็ยังโน้มกิ่งลงมาล้มได้อีก แสดงว่าโคนต้นไม่แข็งแรงนะคะรากยึดไม่แข็งแรง เอาขึ้นมาหน่อยก็ดีเนาะ ปลูกนานอยู่เหมือนกันกว่าจะโตนะคะก็เสียดายอยู่
เชือกผูกไว้นะ มันยับต้นไม้ขึ้นมา เดี๋ยว
ดอกเขาสวยด้วยนะคะมีดอกประดับด้วย
พอขึ้นมาครับ
เวลาที่ออกลูก สุกแดงเต็มต้นก็สวยงามประดับด้วยได้ด้วยนะคะ
ใช่
เป็นไม้ประดับด้วย
หน่อย
อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวใหญ่นะคะ กระเจียวใหญ่สีชมพูสีแดงก็มีด้วยนะคะแต่ว่า ยังไม่เห็นขึ้นมาสีแดง ปกติแล้วจะดอกใหญ่สวยมากเลยแต่ตอนนี้ปีนี้แล้งนะคะดอกเล็ก ดอกเล็กๆเองนะคะ น้องไหมทอง ไปเที่ยวเล่นวิ่งเหนื่อยแล้วก็กลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านเอง ปล่อยให้ยายไปเดินหา ยายนึกว่าออกไปนอกสวน แต่อีหลาก็รู้อยู่ กลับมานอนที่บ้านเองเนาะ เอ้ย เก่งเก่งเก่ง ไปวิ่งเล่นแล้วก็กลับมาที่บ้านเองด้วย ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้ว อีหลานอนก็เอ่ยนิ่นหนีสิลูก นอนก็เอ่ยนิ่นหนีอยู่หนีวะ น้องไหมทอง อุ้ย ทานอนพุ่นไหม ทานอนพุ่นไหม พุ่นเมื่อยแล้ว ดูสิ เหนื่อยแล้วก็มานอน เป็นตาสำบายแท้ ทานอนไหมทอง <laughs> หลังจากที่เอาต้นเชอร์รี่ป่าขึ้นแล้ว คุณลุงก็มาเอาต้นน้อยหน่าขึ้นให้ป้านะคะ คุณลุงมันมัดไม่ได้ขึ้น มันยังอยู่กับพื้นเลยค่ะ จริง เอาคนละครั้งบ่ มันยังมีกิ่งที่โน้มมา มันกีดขวางทางอยู่อะค่ะ แล้วมันก็จะหักด้วยค่ะ นั่นเลยนะคะ ก็อุ๊ย หักเลย <laughs> หักจริงๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการปรับปรุงดูแลต้นไม้ในสวน มันมีโน้มกิ่งโค่นบ้างหักบ้างอะไรบ้าง เราก็ต้องมามัดมายกขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตไปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ ป้าเปียกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ